นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งของกฎแห่งกรรมที่คุณสมทรง ยนตรรักษ์ ข้าราชการบำนาญกรุงเทพมหานคร อดีตรองผู้อำนวยการสำนักระดับเก้าและสาวไฮโซได้ประสบมาด้วยตัวเอง เธอได้เปิดเผยถึงเคราะห์กรรม อันเนื่องมาจากกฎแห่งกรรมที่ได้รับอย่างไม่คาดฝัน จนแทบจะเอาชีวิตไม่รอดว่า เธอได้ป่วยเป็นมะเร็งที่ลำไส้ได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทนทรมาน แพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ลงความเห็นว่าเธอเป็นระยะที่สอง และเพิ่งจะค้นพบ จึงรับรักษาตัวไว้วินาทีที่ได้รับคำบอกเล่านั้น เธอบอกว่ารู้สึกกลัวตายเป็นอย่างมาก ท้อแท้ สิ้นหวัง สิ้นกำลังใจ นอนร้องไห้อยู่คนเดียวและเมื่อมีใครมาเยี่ยมเธอก็กล่าวลาตายกับทุกๆคน จนกระทั่งวันหนึ่งคุณกาบแก้ว วิทยากรสอนวิปัสสนากรรมฐานมาเยี่ยม และได้พูดให้กำลังใจมากมาย พร้อมทั้งสอนให้เธอนอนกำหนดอิริยาบถ ย่อยทุกขณะจิต ในเวลานั้นแม้จะดูเหมือนสิ้นหวัง แต่เธอก็รู้สึกว่ายังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เธอเชื่อที่คุณกาบแก้วบอกแนะนำทุกอย่าง และทำตามอย่างเคร่งครัด ไม่นานสภาพจิตใจของเธอก็ดีขึ้น ไม่มีความรู้สึกหวาดกลัว ความหดหู่สิ้นหวังที่เคยมี มากมายตอนเริ่มแรก ก็ค่อยๆลดน้อยถอยลงไป จิตใจเข้มแข็งขึ้น ไม่ท้อแท้กับชีวิต พร้อมที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บอันร้ายแรงที่เธอเป็นอยู่ เธอใช้เวลานอนรักษาตัวร่วมปี ต้องผ่าตัดเอาลำไส้ส่วนที่เสียออกประมาณเมตรเศษ จากนั้นก็ผ่าตัดเอาลำไส้ต่อจากส่วนที่เอาออกมาผ่าตัด ยัดเข้าไปในท้องเหมือนเดิม แพทย์ใช้เวลาผ่าตัดถึงห้าครั้ง ก็ไม่สามารถเอาลำไส้ต่อเข้าไปได้ จึงต้องใช้วิธีมัดลำไส้ส่วนดีที่ต่อกับส่วนที่ตัดไป เอาใส่ไว้ในถุงพลาสติก เป็นถุงพิเศษซึ่งต้องสั่งซื้อจากประเทศอเมริกา ห้อยโทงเทงไว้ข้างนอก แล้วเอาชายเสื้อยาวๆปิดไว้ให้ดูดี แม้ว่าการผ่าตัดเพื่อเอาลำไส้ยัดเข้าไปข้างในไม่เป็นผลก็ตาม เธอก็ไม่ได้หมดกำลังใจ เพราะหลังจากนั้นเธอก็ยังเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศหลายครั้ง และทุกครั้งที่ไปทำงานหรือไปไหนๆ ก็ต้องหอบถุงพลาสติกที่มีไส้ห้อยไปด้วย ครั้งหนึ่งเธอได้อธิษฐานจิตและขอให้สามารถผ่าตัดเอาลำไส้ยัดใส่เข้าไปได้ ซึ่งก็น่าแปลกที่คราวนี้สามารถผ่าตัดสำเร็จจนเธอหายจากเจ็บป่วยชั่วระยะเวลาหนึ่ง มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศรอบโลก รวมถึงเข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัดอีกหลายครั้งหลายหน ต่อจากนั้นไม่นาน เธอก็ถ่ายอุจจาระไม่ออก มีอาการก้นเป็นฝีและเนื้องอก ขมิบก้นไม่ได้และนั่งไม่ได้ จึงได้เข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลเดิมอีกครั้ง แพทย์ลงความเห็นว่าเธอเป็นมะเร็งที่ก้น ดังนั้นเวลาที่เธอเจ็บปวดก้นจนนั่งไม่ได้ จึงต้องใช้วิธีนั่งบนยางรถยนต์แทน เธอเข้ารับการผ่าตัดก้นอีกหลายครั้ง จนหายจากโรคร้าย แม้กระนั้นเธอก็ไม่ประมาท หมั่นดูแลรักษาตัวอย่างเต็มที่ โดยรับประทานยาสมุนไพรไทย ต้นหญ้าปักกิ่ง เพชรสังฆาต เป็นประจำ จนกระทั่งขณะนี้ เธอหายป่วยอย่างน่าอัศจรรย์ ไม่มีร่องรอยของการเป็นคนป่วยใกล้ตายเหลืออยู่ มีสุขภาพแข็งแรงเป็นปกติ และเมื่อว่างจากการสอนวิปัสสนากรรมฐาน เธอก็จะไปตีกอล์ฟ ว่ายน้ำ หรือไปเที่ยวต่างประเทศกับเพื่อนๆ จากการพูดคุยสอบถามว่ากรรมอะไรที่เธอต้องมาเจ็บป่วยแทบตายเช่นนี้ เธอเล่าให้ฟังว่า สมัยเมื่อตอนเด็กๆซุกซนมาก ชอบเล่นอะไรแผลงๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งเธอจับแมลงปอมา นำก้านหญ้าแทงก้น แล้วจับโยนให้บิน แมลงปอเมื่อได้รับความเจ็บปวดก็พยายามบินหนี แต่ทว่าไส้ไหลออกมาบินไม่ถนัด เพราะก้านหญ้าเสียบก้นอยู่ จึงถลาตกลงมา คุณสมทรงเห็นอย่างนั้นก็ชอบอกชอบใจใหญ่ จึงจับแมลงปอมาเสียบก้านหญ้าบังคับให้มันบินอีกหลายตัว เป็นที่สนุกสนาน ซึ่งในยามนั้นเธอไม่รู้หรอกว่า เป็นความสนุกสนานบนความเจ็บปวดทุกข์ทรมานของคนอื่น นอกจากนั้นด้วยความที่เธอชอบรับประทานหอยขม เธอจึงโดดลงไปงมในบ่อด้วยตัวเอง พอได้มาก็มาต่อยก้นหอยทั้งเป็นๆ แล้วก็ส่งให้แม่ครัวทำแกงคั่วหอยขมให้รับประทาน ส่วนหอยอื่นๆเธอก็ชอบรับประทาน และก็ต้องทำหอยเองด้วย โดยอ้างว่าสนุกดี เธอบอกว่าเคราะห์กรรมที่เธอได้ทำมา เธอได้รับผลของมันแล้วในชาตินี้ และถ้าไม่ได้รับการแนะนำจากคุณกาบแก้ว เพื่อนรักที่พยายามประคบประหงมเป็นกำลังใจดูแลอย่างใกล้ชิดระหว่างป่วย เธอคงไม่ได้อยู่มาจนถึงวันนี้ เนื่องจากเธออยู่คนเดียวไม่มีลูกหลานญาติพี่น้องดูแล และคุณกับแก้วนี่เองที่แนะนำให้เข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และให้อธิษฐานจิตว่า ถ้าหายป่วยจะช่วยเผยแพร่สอนวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อที่เจ้ากรรมนายเวรจะลดความอาฆาตมาตร้ายลงบ้าง ดังนั้นเมื่อเธอรอดชีวิตมาได้ พอเกษียณอายุราชการ ก็หันเป็นวิทยากรสอนวิปัสสนากรรมฐาน ตามที่ได้อธิษฐานจิตไว้ตลอดมา เป็นเวลาเกือบสิบปีแล้ว นี่คือกฏแห่งกรรม ที่ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่ว เมื่อมีเหตุก็ย่อมมีผลไปตามกรรมนั้นๆ เสมือนหนึ่งปลูกมะม่วงก็ย่อมได้รับผลมะม่วง จะได้รับผลอื่นๆหาได้ไม่ จึงเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง อย่าทำผิดทำชั่ว สร้างบาปซ้ำซาก อย่าประมาทลืมตัว มาสร้างกรรมดีกันดีกว่า แล้วจะรับแต่สิ่งดีๆสนองตอบเป็นแน่แท้